คือเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ ที่แคร์
ค่ะ
ที่แคร์เขาเขียนแล้วก็เอามาเอามาเสนอครับเอามาเสนอแล้วก็
ค่ะ
โดยถ้าเป็นคนทำคนไหนอ่านเนี่ย
อืม
ไม่ทำผมก็ว่า
แปะ
ตาเบลอแล้วฮะเพราะว่า
อ่า
เอ่อทุกๆครั้งเนี่ยผมจะบอกน้องๆน้องๆเวลาไปไปสอนตามที่ต่างๆนะครับว่า
อ่า
ว่าว่าถ้าถ้าจะทำหนังเรื่องแรกเนี่ยให้ทำเรื่องที่ตัวเราเนี่ย รู้เรื่องมากที่สุดสนใจที่สุด
อ่า
แล้วพอแคร์เขาทำเรื่องของเขาเอง เรื่องของเขาเองเรื่องที่เขาเป็นลูกตำรวจอยู่แฟลตตำรวจแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาที่เขาเติบโตขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากผมผมไม่เคย ผมไม่เคยดูดูหรืออ่านหรือว่า ดูเอ่อ มีคนมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องเหล่านี้ในชีวิตนี้เลยนะฮะ
อ่า
ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้ว
อ่า
แคลร์เขาเขียนเป็นหนังรักนะฮะแต่ว่ารอบๆตัวของของเด็กผู้หญิงสองคนนี้มันมีทั้ง
อ่า
ปัญหาสังคมปัญหาครอบครัวมีเรื่องของความรู้สึกระหว่าง ระหว่างการความรู้สึกของของการเติบโตของเด็กที่เป็นคนในยุคนี้อะฮะ
อ่า อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลเลยที่ ที่ใครจะไม่ทำหนังเรื่องนี้อะ
อ่าฮะค่ะ
ในฐานะของคนดูผมอยากดูมากครับ
อ่าฮะพี่วันเองก็เห็นคล้อยตามแบบพี่เก้งเลยไหมคะตอนที่เห็นแบบพล็อตที่ตัวคุณแคลร์เอามาให้เราดู
ใช่ค่ะ คืออยากเห็นโลกใน อยากเห็นโลกของแฟลตตำรวจ
แหละ อ่า
อยากอยากอยากรู้ว่าการเติบโตมาในแฟลตตำรวจมันมันเป็นยังไง เงื่อนไขของการที่แบบ พ่อเราถ้ายังไม่เกษียณเราก็จะอยู่ที่นี่ได้ แต่ถ้าพ่อเราเกษียณเราต้องย้ายออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีเงื่อนไขของของสังคมที่ไม่ได้เหมือนหมู่บ้านหรือคอนโดหรืออะไรมันมีความพิเศษของเขาอะค่ะ แล้วพอสถานที่เนี้ยเป็นสถานที่ของการเติบโตขึ้นมาของเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่งแล้วก็พูดถึงความรักของเขาสองคนโดย โดยพออยู่ในฝีมือกำกับของแคลร์ที่พี่แบบ เรารู้กันอยู่แล้วตั้งแต่ทำงานกับแคลร์ตอนเด็กๆ ตั้งแต่ที่เขามาเขียนบทให้ที่ จี ดี เอส หลายเรื่องอะค่ะว่าวันหนึ่งเขาก็จะเดินมาถึงจุดที่การเป็นผู้กำกับหนังเรื่องแรก แล้วเขาก็จะทำเรื่องความสัมพันธ์ของผู้หญิงแน่นอน
เออ
คือเราคือเรารู้สิ่งนี้กันอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นแบบเหมือน career path ของเขาเลยว่าเขาจะมาอย่างนี้แน่ๆ
อ่า
ซึ่งเราอยากเห็นแล้วเราก็รอ ว่าจะทำซีรีส์ละ แล้วก็เนี่ยจะเป็นหนังเรื่องแรกเรายิ่งเขียนมาแบบ หนังแห่งชีวิตจริงๆอะตอนพี่อ่านนี่แบบนี่มันแคร์เป็นนางเอกเลยเนี่ย
อ่า
แต่หมายถึงว่าแต่หมายถึงว่าแซวนะคะแต่ว่าในเนื้อเรื่องจริงๆมันก็มีการ
อืม
แต่งเติมดัดแปลงไปแต่เรารู้ว่าโอ้เขารักหนังเรื่องนี้มากจริงๆเขาจะทำสุดชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม ซึ่งซึ่งโดยส่วนตัวครับที่ที่ผมชอบและอยากทำหนังเรื่องนี้มากอ่ะเพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นชาวคลองสานเหมือนกัน
อ่
คือเราก็เคยมาตรงเนี้ยคือแฟลตแฟลตตำรวจเนี่ยมันจะอยู่หลังจะอยู่หลัง ที่ว่าการอำเภอ คือเรามาทำบัตรประชาชนเนี่ย เราก็จะเห็นแฟลตนี้อยู่อะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก
อ่า อ่าใกล้ๆตัวเรามาก่อนเลย
อืม ถือว่าก็เป็นการทำเพื่อชาวคลองสาน
เดบิวต์เมื่อเช้าของ
คือพอมีไมค์แล้วผมนึกว่าเป็นนักการเมือง
มาที่คุณแพรบ้างค่ะ เชิญตรงกลางนิดนึง
อ่ะค่ะ
กับการถ่ายทอดเรื่องราวที่มาจากชีวิตของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็เป็นหนังเรื่องแรกแล้วก็
แพรเดินหน้านิดนึง
จริงๆคือแค่เป็นเหมือนนักเรียนหนังแล้วก็ได้ทำหนังเรื่องนึงมันก็สุดยอดของชีวิตแล้วค่ะแล้วก็พอพอเรื่องแรกแล้วมันเป็นเรื่องที่มาจากตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีประสบการณ์ มีชีวิตที่ที่เราอยากจะเล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ก็ตื่นเต้นค่ะ
พอต้องเอาเรื่องที่มันเป็นชีวิตจริงของเราแล้วมา twist ให้มันเป็นบทที่มันเป็นหนังแล้วที่ทุกคนดูในกลุ่มแมสดูได้ด้วยจริงๆแพรทำการบ้านตรงนี้ยากไหมคะ
ค่ะ จริงๆก็ไม่ได้ ห่วงตรงนั้นนะเพราะว่าเวลาสำหรับเวลาใครดูหนังเรื่องของคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็จะเหมือนกับเห็นตัวเองในหนังเรื่องต่างๆเหมือนกันนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำเรื่องของตัวเองเราก็เป็นเด็กผู้หญิงคนนึงเหมือนกันแล้วก็คิดว่าจะจะต้องมีแบบเด็กผู้หญิงหรือใครก็ตามที่ได้ดูหนังเรื่องนี้น่าจะแบบว่าอินกับหรือ relate กับเรื่องบางเรื่องในในหนังเราอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
มันต้องนึกย้อนไปเยอะไหมคะที่จะเอาแบบว่าซอสมาเขียนเพราะมันก็ต้องเป็นเรื่องในวัยเด็กของเราอะไร
ก็ ก็ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็แอบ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 ยากเหมือนกันที่จะเหมือนกับคืออ่ะคือเรื่องจริงมันก็คือเรื่องจริงแต่ว่ามันก็มีการเติมแต่งมีการเหมือนกับทำให้มันเป็น story เป็นมี conflict มีอะไรที่ที่ต้องเอามาอยู่ในหนังอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะ ก็มีความสับสนหรือว่า งงงกับตัวเองเหมือนกันเวลาได้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีพี่พี่เก้งพี่วันที่คอยแบบว่าช่วย ไกด์แล้วก็ทำบทออกมาค่ะก็เลยแบบค่อนข้าง ก็โอเคค่ะค่ะ
อย่างในส่วนของนักแสดงนี่คือเราแบบ จิ้มเองเลยไหมคะว่าคนนี้อยากได้มาหรืออะไรยังไง
จริงๆไม่ได้มีแบบในใจตั้งแต่แรกแต่ว่าเป็นการแบบเปิดแคสมากกว่าแล้วก็น้องๆก็ส่งมาแล้วก็ก็เราก็เลือกคนที่ดีที่สุดอะค่ะแล้วก็เหมาะที่สุดกับบทอะไรเงี้ยซึ่งทั้งนักแสดงทุกคนของเรื่องนี้ก็คือเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเหมาะแล้วก็เป็น
อ่า อ่า
best choice ของ
อ่า
ของทุก <laughs> ของเรื่องนี้จริงๆค่ะค่ะ
งั้นต้องถามว่าทำไมถึงเอาเอาผู้หญิงก่อนนะคะทำไมถึงเป็นแบบเอิญเอิญกับแฟรี่
ค่ะ ค่ะ
best choice แต่ทำไมต้องเป็นคู่นี้
ก็ ก็อย่างเอิญเอิญน่ะก็ก็พอเห็นเทป cast ก็รู้สึกว่าหูนี่น้องเขาไม่เคยเล่นอะไร
มาก่อน
มาก่อนจริงหรออ่ะเขาแบบว่ามีฝีมือการแสดงที่ที่แบบน่าประทับใจมากจริงๆอะไรเงี้ยตั้งแต่ในเทป cast แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แล้วพอมาได้เจอตัวจริงก็แบบอุ้ยจริงๆน้องเด็กมากเลยนะแต่ว่าพอมาเป็นนักแสดงก็คือแบบว่าเป็นนักแสดงจริงๆเลยอ่ะก็เลยแบบว่าประทับใจค่ะส่วนแฟรี่ก็เป็นนักแสดงที่
อ่า
มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากในเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าความธรรมชาติของแฟรี่มันเหมาะกับบทน้องเจนในเรื่องมากๆ ก็ก็เลยเป็นสองคนนี้พอเขามาอยู่ด้วยกันด้วยอะค่ะ มันจะมีวันที่เอาสองคนมาดูเคมี
อ่า
เออพอพอเขามาอยู่ด้วยกันปุ๊บมันชัดเจนเลยอะ
ลงตัวเลย
ว่าแบบเออมันลงตัวว่าโอเคเราเห็นตัวละคร เราไม่ได้เห็นแฟรี่กับเอิญเอิญแล้ว
อ่ะ
เราเห็นพี่แอนกับน้องเจน
แอน แอนอ่า
เป็นจริงขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แหมอวยขนาดนี้แล้วเอิญเอิญกับแฟรี่ต้องมาก่อน
เดี๋ยวเลี้ยงหนม
เออเอิญเอิญกับแฟรี่ขึ้นมานิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ที่ขอไปทางนี้
เป็นหนังเรื่องแรกของทั้งคู่เลยใช่ไหมคะหรือว่า
ได้ค่ะ
เอ่มใช่ค่ะ
ตรงกลางเลยลูกตรงกลางเลย
เป็นภาพยนตร์แรกของพวกเราเลยค่ะ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงคะแบบโอ้โหพี่แคร์เขามองเห็นเราขนาดนั้นลึกแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขิน
เขินเลยค่ะ พี่แคร์พูด
ไม่พี่ก็พูด
ขอบคุณค่ะ
ความจริงพูดความจริง
ขอบคุณค่ะ
พูดความจริงค่ะ
ก็ค่ะก็หนูก็ตั้งใจมากนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ casting แล้วคือ ตั้งแต่ที่พี่เขาเหมือนส่งแค่บทย่อมาแค่ซีนเดียวหนูก็รู้สึกว่า เอ้ยหนูหนูรู้สึกว่าหนูแบบมีความแบบเหมือนชอบพี่แอนชอบเหมือนรู้สึกว่าผูกพันแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไปผูกพันจากไหนนะคะ
อ่า
เรารู้สึกว่าเราต้องเอามาให้ได้ค่ะ
อ่าต้องเป็นบทนี้ต้องเป็นของฉัน
หนูอยากได้มากค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะหนูตั้งแต่ดูเรื่องหนูแบบ โหยเรื่องนี้น่าเล่นมากอยากเล่นสุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ แล้วก็ดีใจที่ได้มาแบบเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้มากๆค่ะ
สำหรับภาพยนตร์เลยเรายากง่ายยังไงบ้างสำหรับเราสองคน
ทำกันบ้าน
เอ่อแบรี่ก่อนเลย
สำหรับหนูมันก็มีทั้งยากแล้วก็ง่ายในยากในส่วนที่ยากของหนูก็คือมันเป็น background แบบของ ที่บ้านหรือว่าแบบการเติบโตมาในแฟลตเงี้ยค่ะก็ต้องมาทำการบ้านเพิ่มเติมว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วน้องเจนโตมายังไงชอบอะไรแบบตั้งแต่เด็กๆเลยแบบอ่ะไปโรงเรียนยังไงกลับบ้านยังไงแบบทำเราทำละเอียดกันถึงขั้นนั้นเลยค่ะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับหนูในส่วนที่ง่ายหนูรู้สึกว่าหนูกับน้องเจนเรามีความแบบคิดที่ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันแบบพอพอบทออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็น้องเจนพูดแบบนี้หนูก็รู้สึกว่าเออเห็นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าใช่ถ้าเป็นน้องเจนหรือถ้าเป็นหนูหนูจะคิดแบบนี้แหละอะไรแบบนี้ค่ะมันก็มีความ relate แล้วก็ทำให้หนูเชื่อมกับน้องเจนได้ง่ายค่ะ
อืม เพราะเอิญอย่างที่บอกค่ะว่า มันจะไม่รอดแล้วค่ะคือพอตอน casting ใช่ไหมรู้สึกว่าเออเราเราโอเคนะแต่ว่าพอพอมาเวิร์กช็อปอะค่ะรู้สึกว่ามันทำไมถึงแบบว่า เหมือนยังไม่ ทำไมคือเหมือนแบบตอน casting นั้นความความความที่เราคิดว่ามันผูกพันอะมันหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเวิร์กช็อปแล้วก็เลยแบบอืมกลับไปคุยกับตัวเองที่บ้านเยอะเหมือนกันนะคะ จนก็เนี่ยแหละค่ะมีพี่แขช่วยแล้วก็พี่พี่พี่นันตี้อะไรอย่างเงี้ยก็พี่เอิร์ธก็ช่วยได้เยอะมากเลยค่ะให้หนูลอง improvise ไปเลยอะค่ะเขาให้โจทย์มาแล้วก็ improvise ไปเลยจนพวกเราเป็นตัวละครนั้นจริงๆโดยที่เราไม่รู้เลยค่ะว่ามันมาตอนไหน
ใช่
อืมก็เลยรู้สึกว่าเออแล้วแล้วพอพอเขาบอกว่าให้เป็นพี่แอนน้องเจนปุ๊บเราแค่มองตากันแล้วเราก็
เป็น
มันก็ไปเลยอะค่ะ
รู้สึกเลยค่ะ
เหมือนมันค่อย
ซึมซับปะใช่ไหม
ใช่ค่ะค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆด้วยค่ะแบบ
อืมใช่ แล้วก็อย่างที่บอกว่าทำการบ้าน
ได้อยู่แฟลตด้วย
หนักมากตั้งแต่เช้าจนหลดเย็นตื่นมาเขาทำอะไรบ้างก็คือละเอียดทุกอย่างค่ะ
ใช่
แล้วกับความใกล้ชิดของเราในเรื่องด้วยล่ะที่ต้องมาเล่นด้วยกันต้องสื่อสารอารมณ์ในแบบอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็
หนูรู้สึกว่า แบบ สำหรับหนูกับเอิญตั้งแต่หนูเจอกันอย่างที่พี่แค่บอกคือเราตั้งแต่มา match เคมีอะค่ะหนูรู้สึกว่า
ค่ะ
กับเอิญอะหนูรู้สึกว่าเอ้ยทำไมรู้สึกว่าเราเราคลิกกันได้
อืม
ไม่รู้เพราะอะไรบางอย่างหนูรู้สึกว่าพอหนูเล่นกับเอิญแล้วรู้สึกว่าเออรู้สึกคลิกกับเอิญเอิญแล้วก็รู้สึกว่า แบบเอิญเอิญมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายกับหนูแบบพอเรารู้จักกันมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแบบ
เออ จริงแหละค่ะ
รู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีอย่างเงี้ย
ใช่เรา เราแบบชอบกินอะไรเหมือนกันแล้วชอบพูดแบบว่าเหมือนเราร้องเพลงในใจแล้วพอพูดออกมามันก็เป็นท่อนเดียวกันนะคะโดยที่ไม่ได้นัดอะไรมันเป็นอย่างนี้บ่อยมาก แล้วก็ครั้งแรกที่เจอก็รู้สึกว่า เหมือนเขาให้ cast กับหลายคู่ใช่ไหมคะแต่พอมันเป็นแฟรี่แล้วเรารู้สึกว่า คนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกไปเลยอะ
ว่าไป
จริงๆนะคะหนูไม่ได้โม้
ขนาดนั้นเลยนะ
ไม่ได้โม้จริงๆ
อ่ะมาอีกสองนักแสดงสำคัญของเรื่องค่ะค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ครับผม
มา
อ่ะบู
เอาพี่น้ำฝนก่อนก็ได้ค่ะ
คุณแม่แม่
คุณแม่แม่ตัวสำคัญของเรื่องเหมือนกันยังไงคะกับเรื่องนี้
แม่จริง คือก็มีทั้งบทที่ที่ตรงกับที่ไม่ใช่เลยนะคะ
อ่ะ
ก็คือความเหมือนก็คือตรงที่ว่าเป็นแม่จริงๆ มีลูกแล้ว ก็เลยมีความเชื่อมโยงกับการที่เป็นแม่ได้
อ่า
แล้วก็มีความมีความจัดแจงอะไรให้ลูกๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะแต่ไม่ไม่เหมือนตรงที่ว่าเราไม่มี community แม่ๆแบบในแฟลตอย่างเงี้ยค่ะ
ในแฟลต
พอ community แบบแม่บ้านอะแม่บ้านตำรวจหรือหรือการให้ยืมตังค์แล้วไม่ค่อยให้เงินใครยืมเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลย <laughs> ไม่เหมือนเลยตรงนี้ ใช่
แค่นี้คือถือโอกาสประกาศรับสื่อ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เลยก็เลยไม่ไม่ไม่เข้าใจความเป็น community ของความเป็น
แฟลต
ใช่แต่ตำรวจเพราะเราไม่เคย อยู่แบบนี้ค่ะรวมๆกันที่แบบแม่ๆทั้งหลายเพราะว่าเป็นคนทำงานใช่ไหมคะก็ทำงานกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยไปอยู่ใน
อ่า อ่า อ่า
community เท่าไหร่ก็จะเรียนรู้เรื่องนี้เยอะพอสมควรแล้วก็เรามีลูกผู้ชาย แต่ในเรื่องเนี่ยเราต้องมีลูกผู้หญิง ลูกสาวก็ต้องทำการบ้านพอสมควรเหมือนกัน
อืม
ตอนได้เวิร์กช็อปนะก็รู้สึก peak กว่าตอนเล่นจริงอีกค่ะตอนตอนเวิร์กช็อปรู้สึกรู้สึกใช่มากรู้สึกอินมากเหมือนองค์ลงอะเนาะไม่รู้แคร์จำได้หรือเปล่า
อืม ใช่ใช่ครั้งแรกที่เข้าซีนแล้วก็ห
มันมาเองอะเราก็รู้สึกว่ามันเนี่ยเป็นลูกเราจริงๆนิมิตนะ
ู ใช่
<laughs> นิมิตก็ มันเป็นลูกเราจริงๆแล้วก็ผูกพันจริงๆพอได้ได้ได้ เล่นกับเขาเนี่ยค่ะก็เล่นกับเขามากที่สุด เล่นกับตองนิดหน่อย แอนนิดหน่อย แต่ว่าอยู่กับเจนเนี่ยเยอะที่สุดก็คือน้องแฟรี่นะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้จากตัวละครตัวนี้ไปพร้อมๆกับไปพร้อมๆกับ ทุกคนนะคะ ใช่ค่ะ
บอยล่ะครับกับความท้าทายกับบทในเรื่องนี้
ครับ ครับก็ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งถ้าสำหรับผมก็ก็ก็แอบยากนะครับ
อืม
เอ่อส่วนที่ยากที่สุดก็คือตอนเวิร์กช็อปนี่แหละนะครับคือถามว่าตัวละครอาตองมันห่างกับผมมากไหมมัน ถ้าจริงๆแล้วอะมันไม่ได้ทิ้งกันมากอายุด้วยความคิดวัยวุฒิอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่าความยากมันดันเป็นเรื่องที่ว่า เอ่อสิ่งที่อาตองในภาพของผู้กำกับนะครับกับครูสอนเวิร์กช็อปอะมันมักจะมาตอนที่ผมไม่ค่อยรู้ตัว
อืม
เออมันความจริงแล้วเหมือนกับพี่แคร์จะพูดเรื่อยๆเลยว่าเฮ้ยเนี่ยแบบนี้แหละเนี่ยอาตองเนี่ยอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นนะผมไม่รู้ว่าผมเป็นผมทำอะไรไปอย่างเงี้ยเออเช่นแบบ
อ่า อ่า
ผมยิ้มอะไรไปบางอย่างก็ไม่รู้ว่าแบบเนี่ยอาตอง
อ่ามันต้องเผลอๆหรอหรือยังไง
อย่างเงี้ยจำได้ไหม เออผมก็ต้องมาเรียนรู้ว่า
แล้วจำได้ไหม
จำไม่ได้ผมก็ต้องมาเรียนรู้ว่า เวลาที่ผมแบบทำทุกอย่างไปโดยธรรมชาติโดยที่ไม่รู้ตัว ผมผมทำอะไรไปอย่างเงี้ยเออก็ต้องก็มาเรียนรู้กันแล้วก็หาตัวละครตัวนี้ว่าอาตองใน ในในภาพที่เพราะว่าสำหรับผมแล้วอะผมรู้สึกว่านักแสดง ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเป็นแบบเป็นดินเหนียวที่ดีของผู้กำกับอะอืมผู้กำกับต้องต้องพยายามเป็นอย่างที่ผู้กำกับวาดภาพไว้ให้ได้ไม่ไม่ใช่พยายามแต่แบบอยากจะเป็นตัวนั้นให้ได้
อืม
ก็ก็ก็เลยทำเวิร์กช็อปเยอะครับสุดท้ายก็ก็ออกมา ก็รู้สึกว่าพอเราพร้อมในการถ่ายทำทีนี้ก็แค่ทุกอย่างก็เป็นเรื่องขององค์ประกอบแล้วครับการเข้าฉากกับแต่แต่ละท่านนักแสดงแต่ละท่านเนี่ยซึ่งผมก็ต้องบอกว่าอย่างผมเข้าฉากกับทุกๆท่านเลยครับแต่อย่างกับน้องสองคนนี้ก็ก็เยอะหน่อย
อืม อืม
ก็รู้สึกว่า เออเป็นการทำงานที่มันค่อนข้าง มันมันไม่ได้ว่าง่ายนะครับแต่ว่าเป็นการทำงานที่สบายเพราะแต่ละคนเหมือนผ่านการเป็นตัวละครกันมาแล้วอะเออแต่ละแต่ละคนแบบรู้สึกว่าผมเข้าไปแล้วเขาเป็นตัวละครแล้วเออมีเสน่ห์อะ
อ่า
ใช่ใช่อันนี้ผมพูดจริงๆแบบเล่นเล่นกับแต่ละคนผมว่าพอออกจากฉากแล้วก็แบบ <laughs> บางทีก็แบบเข้ากับแฟรี่ก็เสร็จแล้วออกมาคุยกับพี่แคร์บ้างก็ออกมายิ้มคนเดียวว่าเออแบบไอตัวมันกวนตีนว่ะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้าเข้ากับหรือว่าเข้ากับแฟรี่อย่างที่พี่แคร์บอกอะไม่ใช่เข้ากับเอิญเอิญเนี่ยเอิญเอิญเนี่ยดูเป็นเด็กนะแต่ตัวละครในเรื่องอะเขา
อ่ะ โต
โตมากซึ่งพอเวลาเขาเข้าฉากอะเขาคือเป็น
อืม แอน
เป็นอีกอีกร่างนึงอะที่แบบเขาคือโตอืมครับก็ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ได้ได้มาทำได้มา
อีกร่างหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้
อืม ใช่แล้วก็ตัวละครอาตองเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนในเรื่องของปูมหลังกับเรื่อง background ด้วย
อืม
ซึ่งซึ่งก็ต้องอยากให้ติดตามชมว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่แล้ว
อ่า อยู่แฟลตนี้
ไปมีผลของเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวละครอื่นยังไงบ้าง
อ่า อ่ะโอเค เดี๋ยวค่ะ
เชิญครับ
พี่แคร์นิดนึงพอพอเห็นภาพของความเป็นอ่า
teaser อืม
คนก็จะตีว่าอุ้ยนี่มันเป็นยูริไหมหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่เจตนาเราจริงๆมันอย่างนั้นไหมคะหรือว่ายังไง
ยูริหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
จริงๆไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น แต่ว่าเราทำจากประสบการณ์ของเราจริงๆ และคนจริงๆที่มีความสัมพันธ์กับเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงสองคนที่สนิทกันมากๆจริงๆ แล้วมีความรักให้กันจริงๆอะค่ะ แต่ว่ามันมากกว่าความเป็นแค่จะบอกว่าเป็นหนังยูริหรือเปล่ามันมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันมากกว่ามันมีชีวิต มีประสบการณ์มีเรื่องที่เราอยากจะพูดในหนังมากกว่านั้นนะคะค่ะ
ดูจาก teaser แล้วหลายคนก็บอกน้ำตาต้องต้องเตรียมทิชชู่ไหมคะหรือยังไง
เอาเสื้อเช็ดก็ได้ค่ะ
มันต้องต้องมีมีซีนหลายซีนเลยใช่ไหมที่จะเรียกน้ำตาได้
เออ อืม
ก็คิดว่าน่าจะมีน้ำตาสักคนนึงก็ต้องมีสักซีนนึงอะ
อ่า
ที่ที่แบบว่าอินกับเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อือหืออืมถึงแม้น้ำตาจะมาแต่ว่าความอบอุ่นหัวใจอะไรก็คือเรื่องราวนี้ถ่ายทอดหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะมีครบรสทุกอารมณ์แน่นอน
อือหือ อืมงั้นฝากย้ำกันอีกสักนิดนึงทำไมต้องห้ามพลาดเรื่องนี้เลย
อ่ะ แบบ
เออ
ก็เป็นผลงานภาพยนตร์ที่แคร์แล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆนะคะแล้วก็เอ่ออยากให้มาชมแบบฝีมือการแสดงของน้องๆแล้วก็พี่ๆทุกคนแล้วก็รับรองว่าจะมีเอ่อคุณค่ามีจุดประกายความคิดอะไรที่ที่คิดว่าคนดูน่าจะเอาไปพูดต่อแล้วก็ได้เอาไปแชร์ต่อแล้วก็ได้คิดอะไรที่ดีแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
อ่ะขอเรื่องก่อน
ขอสองสาวมาฝากทีเลยค่ะ
ฝากอีกสักหนึ่งรอบหนึ่งลูกเออทำไมต้องห้ามพลาดเลยต้อง
อ่า
ก็ห้ามพลาดค่ะ แฟลตเกิร์ล ชั้นห่างระหว่างเรา เพราะว่าเป็นภาพยนตร์แรกของพวกเราด้วยค่ะอาโปด้วยอาโปก็ฝากมาค่ะ
ใช่มีอโปด้วย
ก็
เว้นที่ให้อโปบอกว่าให้เหมือนอโปยืนอยู่ด้วยเลย
ใช่เนี่ยอันนี้เว้นให้
ต้องเว้นเยอะหน่อยอะโปชอบเต้น
อ้าว
โอเค ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ไปดูค่ะ อย่างที่บอกค่ะ มันก็เอ่อโฟกัสนะคะ เรื่องของชนชั้น ฐานะ โอกาส ความฝัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่บางทีเราอาจจะไม่ได้มองแบบว่า ด้วยความที่หนูเป็นตัวละครตอนแรกหนูก็ไม่ได้มองอะค่ะ แต่ว่าพอเรา step out ออกมาเราก็ เออ ใช่ มันก็จริงอะ อืม แต่ละคนเราก็ พอในโลกความเป็นจริงมันมีคลาสไม่เท่ากันจริงๆอะค่ะ ใช่ ก็พวกเราก็อยากจะนำเสนอเรื่องนี้ นอกจากนั้นก็มีทั้งเรื่องของครอบครัว เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆด้วยค่ะ ที่จะเป็นอุปสรรคให้กับทุกๆตัวละคร ก็ฝากทุกคนเอาใจช่วยตัวละครด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องนี้เรื่องนี้มีอะไรมากกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนฝากไปติดตามกันในภาพยนตร์วันที่
อืม
หก กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับผม ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เรายืนนี่เหรอคะ
Audio Jungle.